สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC ครับ มาพบกับลุงบุญอีกคลิปครับ วันนี้เช้าๆพาเพื่อนๆมาดู ประวัติ ของฝนตก เมื่อวานครับที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศครับ มาดูครับว่าเขาเป็นอย่างไรครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ก็สรุปว่า ตกก็จะจน น้ำท่วมขังเลยนะครับ นี่ครับ สภาพฝนตก เมื่อวานครับ นี่ครับ ก็ เป็นการตกที่ หนักเอาการพอสมควรนะครับ นี่เป็นผลที่ ถ้าจะพูดก็คงพูดได้ว่าเป็นผลที่หลงฤดูเลยล่ะครับ เพราะว่ามาตกเอาในช่วงเดือน กุมภา เข้ามกราเข้ามีนานะครับ ช่วงปลายเดือนกุมภาจะเข้ามีนา ตามปกติจะไม่ตกนะครับ ตามปกติจะไม่ตกจะเข้าช่วงหน้าแล้ง แต่นี้ก็เป็น ช่วงพายุเข้านะครับ โน่นครับเพื่อนๆครับก็ยังเตรียมการที่จะตกซ้ำลงมาอีกนะครับ ก็ น่าคาดว่าน่าจะตกอีกสักวันสองวันนะครับ ถ้าคง ตกซ้ำมาอีกก็คงจะ ท่วมหนักแล้วครับ โน่นครับบ้านหลังโน้นก็เกือบจะเข้าบ้านอีกแล้วนะครับ ก็ของลุงบุญก็ ก่อนก็เข้ามาถึงในบ้านนะครับ ครั้งนี้ก็ คาดว่าถ้า จะตกซ้ำลงมาอีกก็น่าจะมีโอกาสท่วมหนักอีกนะครับ มันเป็นสวนปาล์มน้ำมันครับเป็นสวนปาล์มน้ำมัน ก็ ท่วมขังเต็มพื้นที่แล้วครับ ส่วนนี้ก็เป็นบริเวณหลังบ้านลุงบุญครับ ก็เริ่มที่จะขึ้นมาอีกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสวนมะละกอครับที่ลุงบุญได้ทำการ ปลูกเอาไว้ก็ ต้องขุดน้ำระบายออกนะครับ ต้องขุดน้ำระบายออก นี่ครับต้องเปิดช่อง ขุด ระบายออกนะครับถ้าไม่ระบายก็คงจะท่วมขัง จนหมดนะครับโน่นครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูอีกฝั่งนะครับ ครับฝั่งนี้ก็เป็นหน้าบ้านลุงบุญครับ นี่ครับ เริ่ม ท่วมเต็ม สวนยางพาราอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ก็สภาพของอากาศนะครับ ก็กรมอุตุนิยมวิทยาก็ประกาศ เตือนภัยนะครับ ภาคใต้นะครับ ก็ตกจริงๆครับนี่ครับบ้านหลังนี้ก็เกือบนะครับ เกือบจะเข้าบ้านนะครับโน่นครับ หลังโน้นก็เกือบจะเข้าบ้านนะครับ นี่ครับไกลๆหน้าบ้านลุงบุญก็เต็มขึ้นมาอีกนะครับ เกือบจะถึงถนนผ่านหน้าบ้านแล้วนะครับถ้าฝนตกซ้ำมา อีกวันนี้ก็คาดว่าคงจะ ต้องจมอีกแล้วครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งโน้นนะครับ โน้นครับเพื่อนๆครับฝั่งโน้น เลย ต้นยางพาราไปนะครับ จะมีการ ทำสวนปลูกแตงโมนะครับบริเวณนี้เป็นสวนแตงโมทั้งนั้นนะครับ โน่นครับฝั่งโน้นเป็นสวนแตงโมหมดเลยนะครับโน่นครับ เลยต้น ยางพาราไปนะครับลุงบุญลงไปไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำท่วมขังเต็มหมดนะครับ ฝั่งโน้นเป็นสวนแตงโมครับ ก็เสียหายไปทั้งหมดนะครับเสียหายไปทั้งหมด ไม่ทราบว่าทางเจ้าของสวนเขาจะไปแจ้ง ทางเกษตรไว้หรือเปล่านะครับจะไปลงทะเบียนไว้หรือเปล่าก็ไม่ทราบครับ จมหมดเลยนะครับ ลุงบุญไปดูเมื่อวันก่อนก็เป็นลูกแล้วนะครับ เป็นลูกแล้ว ใกล้จะเก็บได้แต่ก็ต้อง โดนน้ำท่วมขังไปหมดนะครับ โดนน้ำท่วมขังไปหมดเนี่ยครับลุงบุญ ไม่สามารถที่จะลงไปได้นะครับ นี่น้ำตรงนี้ก็ประมาณจาก เกือบ60 เซน 70 เซนนะครับท่วมขังไปหมดนะครับ ลุงบุญก็ไม่สามารถลงไปได้นะครับ นี่ครับ โน่นครับอยู่ไกลๆโน่นครับ นี่เป็นบริเวณหน้าบ้านของลุงบุญนะครับเกือบจะถึงท่วมขึ้นมาถึงถนนอีก นะครับ นี่ครับ ก็ ปริมๆเลยนะครับ ถนนหน้าบ้านนะครับปริมๆแล้ว ถ้าตกหนักขึ้นมาก็คงจะโน่นครับถ้าตกหนักขึ้นมาก็คงนอง ไปท่วมบ้านลุงบุญนู่นแหละครับ ปีนี้ปลายเมื่อปี67นะครับ นองท่วมเข้าไปในครัวบ้านโน่นครับเข้าไปโน่นเต็มหมดเลยนะครับ ตรงนี้ น้ำนองเป็นทะเลเลยนะครับ บริเวณถนน เส้นนี้ก็จมหมดนะครับน้ำก็ไหลทะลัก บนไปโน้นท่วมเข้าไปในบ้านลุงบุญนู่นครับ ปีนี้ก็น้ำฝั่งโน้นก็เริ่มขึ้นมาอีกนะครับน้ำก็ขึ้นมาอีก ก็ถ้าจม เหมือนปี67นะครับก็สามารถ ที่จะ จมสวนมะละกอเล็กๆของลุงบุญนี่อีกนะครับ ก็ต้องคอยระวังนะครับ การเตือนภัยของอุตุ นะครับ ไม่ทราบว่าวันนี้จะยังจะตกอีกหรือเปล่านะครับลุงยังไม่ได้ดูครับเช้านี้นู่นครับแต่ ก็เริ่ม มีทีท่าว่าจะกระหน่ำลงมาอีกนะครับ นี่บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆ ชมบรรยากาศนะครับฝนตก ตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อคืน ตอนเช้านี้ก็หยุดไปนิดนะครับแต่ก็เริ่มที่จะขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ ไปชมอีกฝั่งครับ นี่ครับ เพื่อนๆครับอีกฝั่งครับ หลังนี้ก็ เมื่อปลายปีก็จมเข้ามาด้วยนะครับเสียหายไปด้วยหลังโน้นก็เสียหาย จมนองเต็มไปหมดนะครับนี่บ้านลุงบุญก็น้ำก็ทะลัก จมเข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่ แอ่งเก็บน้ำเลยนะครับตอนน้ำจะมาทางฝั่งโน้นนะครับ เป็นภูเขาดิน ส่วนฝั่งโน้นก็น้ำจะมาจาก ลำคลองใหญ่นะครับ ก็ ไหลมาทางลำคลองใกล้ๆสวนมะละกอลุงบุญฝั่งโน้นนะ น้ำก็จะไหลไปทะลัก ออกไปทางอำเภอควนเนียงแต่ก็ ไหลไม่สะดวกนะครับเพราะว่าเป็นลำคลองเล็กๆก็เลยนองขึ้นมานะครับนองขึ้นมาก็ท่วมขังบริเวณนี้นะครับ บ้านก็ได้รับความเสียหายไปอย่างที่เคยปรากฏนะครับ นี่ครับปีนี้ถ้ายัง จะตกขึ้นมา อีกนะครับจะตกลงมาอีกก็ คิดว่า จะเข้าสู่ สภาพเดิมน้ำท่วมขังอีกครั้งนะครับ นี่ก็ต้องคอยเฝ้าระวังกันนะครับ ต้องคอยเฝ้าระวัง ครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับต้องคอยติดตามอุตุกันต่อไปครับเดี๋ยวลุงบุญจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมต่อไปครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ